บรรยากาศการเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียงหลังจากหยุดยาวเทศกาลปีใหม่เมื่อช่วงค่ำของวันนี้ที่สถานีรถไฟหนองคายคึกคักซึ่งขบวนรถด่วนหนองคายถึงกรุงเทพมหานครออกจากสถานีหนองคายเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีมีประชาชนมารอขึ้นรถไฟก่อนเป็นชั่วโมงโดยบรรดาประชาชนชาวหนองคายชาวลาวและนักท่องเที่ยวแต่ละคนได้นำเอาข้าวสารอาหารแห้งและของฝากเพื่อนำไปเป็นของฝากและเป็นอาหารระหว่างที่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพโดยมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางโดยขบวนรถไฟ พันเอกพงษ์กฤษ รุจิโยธินรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในการประชุมสรุปผลการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาโดยรายงานการเกิดอุบัติเหตุสะสมในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาในช่วงเทศกาลปีใหม่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม หก วันมีอุบัติเหตุทางถนนเกิดขึ้นทั้งหมด สิบสี่ ครั้ง มีผู้ได้รับบาดเจ็บ เก้า ราย เสียชีวิต เจ็ด ราย และมีการรายงานอุบัติเหตุที่เกิดจากเหตุพลุระเบิดในคืนฉลองเขาดาววันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุพลุระเบิดจำนวนทั้งสิ้น สิบสี่ ราย สภาพอากาศโดยทั่วไปโดยเฉพาะในเขตจังหวัดขอนแก่นวันนี้ปกคลุมไปด้วยฝุ่นละอองขนาดเล็กซึ่งจากการตรวจสอบค่าระดับฝุ่นล่าสุดพบว่าภายในเขตเทศบาลนครขอนแก่นมีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า วัดระดับได้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เอ คิว ไอ จัดอยู่ในระดับสีแดงซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพอย่างมากประชาชนควรหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมนอกอาคารเป็นเวลานานขณะที่กลุ่มคนที่มีปัญหาหรือโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจโรคปอดหอบหืดภูมิแพ้ควรสวมใส่หน้ากากอนามัยขณะออกนอกอาคารเนื่องจากอาจได้รับผลกระทบรุนแรงทำให้ประชาชนชาวขอนแก่นต่างพากันสวมใส่หน้ากากอนามัยขณะออกพื้นที่โล่งแจ้งอย่างเข้มงวด